เกือบเท่าราคารถ
เดี๋ยวเรา
ใช่
โอเค
300,000แต่งไป150,000
อันนี้คือความจริง
เลยไปดูดิ
ดีนะยังว่าเป็นปลาดุกถ้าเป็นปลาไหลนี่แย่เลย
เลือกเลย
โอ้โหยาวซะด้วยโอเค แอนโทนี่รีวิวรถหน่อยครับ
อ๋อ รีวิวรถคือยังไงเอ่ย
รถประจำตำแหน่งของแอนโทนี่ฮะ
อ๋อเป็นรถ BMW E46
ผ่อน
ถือไม้วะ
ยังไม่หมดเลย
BMW E46 ก็แต่งมาประมาณหนึ่ง
แต่งมาอะไรมั่ง
ไม่ประมาณหนึ่งแหละเนี่ยแต่งโคตรเยอะเลย
ฝากระโปรง
ไฟ
คาร์บอนล้อช่วงล่างไฟหน้า ก็ไฟหน้าก็ทำหมดดิฟฟี่ เพิ่งใส่ แล้วก็นี่ ข้างในพวงมาลัยคาร์บอน
เอ๊
เดิมเลยว่าแอมผมลงว่ะ
พวงมาลัยคาร์บอน full option ฝาท้ายคาร์บอน
มันดียังไงคาร์บอนเนี่ย
มันเบาสมมุติฝาท้ายเนี่ยถ้าปกติหนักสมมุติอยู่ประมาณ30โลอ่ะ
อืม
คาร์บอนจะเหลือแค่ประมาณ10โล
อื
10 โลไม่ถึงด้วย7โลมันเบามันเบามาก
ม มันช่วยทำให้ speed ได้มากขึ้น
ด้วยแล้วก็น้ำหนักตัวเราเยอะด้วยไง
อ๋อ
แล้วก็
แล้วก็สวยเรื่อง
สวยสวยแต่ดูแลยากบ้านเรามันร้อน
อ่า
มันร้อนฝา
แล้วนี่อะไรเนี่ย
หน้าก็ M Performance
มันคืออะไรฮะ
ไอ BMW มันจะเหมือนถ้าเป็นเบนซ์ก็ AMG
อืม
แต่นี่มัน
คือถ้าเป็น Fender Custom Shop มาเถอะ
ใช่ถูกต้อง ก็ไม่มีก็ไปหนักช่วงล่าง
<laughs> ล้
ล้อ
อวิกเตรีย
เป็นของนาย่าบ้านเรานี่แหละ ผมไม่ชอบ BBS ผมว่ามันเชย แต่สวย BBS ก็สวยแต่ผมชอบอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้าน อันนี้ก็เปลี่ยนไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนหมดเลย แต่ไอ้ตรงนี้สั่งมาแล้วยังไม่ได้ใส่มันหลุดอยู่
ที่บอกแต่งนิดหน่อยอะ
แต่งนิดหน่อยแต่งนิดเดียว
หน่อยหาอะไรแม่งแต่ง
เยอะแต่งนิดเดียว
เที่ยวหมดไปแสนบอกแต่งนิดหน่อย
ข้างในเปิดมาก็จะเป็นคาร์บอนด้วย
โอ้โหแล้วเปิดดูหน่อยไหมทำไม เปิดดูหน่อยชมหน่อย
ไปสตาร์ทรถรอก่อนป่ะ
มันเลิศนะ มีนี่ด้วย นี่ มีไฟไซเรนด้วย
ไหนไปเลย โอ้ ว้า อันนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเห็นแค่นี่อาลีบาบาหรือเปล่าลาซาด้ามันเนี่ย
เอาไว้ ถูกต้องถูกต้องแม่ไอ้นี่ไปสั่งที่ร้าน มันก็สั่งไอ้นี่ได้ก็นี่
โอ้เครื่องเดิมไหมนะเนี่ย
เครื่องเดิมคาร์บอนแต่ตรงนั้นหลุดไปแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวรอไปทำคาร์บอนทั้งหมดเลย ตัวหุ้ม ก็แต่ ไฟน่าจะพิเศษกว่า คันอื่นเพราะว่ามันจะเป็นวงแหวนสองดวง ไม่
ทำไมอ่ะ
ใช่วงแหวนสองดวงลูกแก้วปกติจะมีลูกแก้วแค่ดวงเดียว อันนี้ไปทำเพิ่มมา
อืม
ใช่ไอ้นี่ก็จะเป็นแผงกันความร้อน เจ้านี้งานดีครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่เจ้านี้งานดีมาก ก็อย่างอื่นไม่มีอะไรละ เพราะบอกเยอะไม่ได้เดี๋ยวเมียรู้ เอาที่เห็นภายนอกก่อน บอกเยอะไม่ได้บอกเยอะไม่ได้ แต่เนี่ยดีมากเวลา ขับไปพัทยาอะไรเงี้ยมันจะมีพวกกระบะซิ่ง
อือฮึ
ชอบมาจี้ตูด
จะทำไม
ก็ เราก็ปล่อยให้เขาแซงก่อนแล้วเราเปิดไฟไซเรน
ใส่มันจี้มันบ้าง
ใส่ไม่ใส่มันปุ๊บมันก็จะหลบเองโดยอัตโนมัติ
<laughs> อะไร
มันเขาจะว่าเป็นรถตำรวจหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
ปกติแต่จะ
แล้วผิดกฎหมายไปะเนี่ย
ผิด ไม่แต่เปิดให้เป็นจังหวะไง
อ่า
ก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยฝามันจะเบาปกติ
ไปไหนอ่ะ
พ่อแม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวกลับมา
ก็ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้ล้อยื่นออกมาเยอะมาก
อันนี้คือจงใจ
จงใจ
เพื่ออะไร
สวย สวย
อันนี้คือสวยเหรอ
สวยใช่
แล้วมันไม่ไปขูดกับอะไรเหรอ
เนี่ยขูดแล้ว
มันร้อน
มัน
แม่เลยขับรถเล่น
ร้อนมันร้อน
อ๋อ
อ๋อแม่ขับรถเล่นนะ
ไปดูที่ ไปดูที่
นี
ไกลหน่อย
อื่ม ได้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 
แม่ซื้อเผื่อผม
ไม่แม่ห่วงไอ้นี่ไง
อ้าวก็ส่ง
มันร้อนอ่ะ
อ๋อ
ห่วงไฟ
ฮะ
ไปไหนอะแม่
ลพบุรี
อ๋อ
ไม่กลัวไฟ
ไปป่า
เฉยกลัวเฉย
อ๋อไม่หรอกไม่หรอก
อ๋อ
อ๋อไฟนี่มันจุดไฟเผาตรงนู้น
กลัวไฟป่า
ไปเฮ้ย
โอเคจบเท่านี้อ่ะ
เรียบร้อยจบก่อนแดกก่อน
หมดไปเท่าไหร่ฮะนี้บอกราคาสนนราคาคร่าวๆเลขกี่หลักกี่หลัก
เอา
6 หลัก
คือแพงกว่ารถใช่ไหม
ถ้าเอาจริง เกือบ เกือบ เกือบเท่าราคารถ
เดี๋ยวเรา
ใช่
โอเค
300,000แต่งไป150,000
อันนี้คือความจริงใช่ไหม
เออใช่
เกิน พูดไม่ได้ ไปป๋าไปทางไหน
ป่าไปซื้อกับข้าว
เอาที่ไงไป
เอ่อ
เอาลอง
อะไร
ตัวผมอ่ะ
แล้ว ให้เอนโทนี่รีวิวเมียหน่อยครับ
อ๋อ เดี๋ยวคุยโทรศัพท์อยู่ครับ
ครับโอเคฮะเดี๋ยวให้มีเรารีวิวหลายอย่างแล้วให้อยากให้เอนโทนี่รีวิวเมียหน่อย
เอาจะเอาความจริงหรือว่ายังไง
ยังไงก็ได้ฮะให้ ได้หมดฮะ
เมียผมน่ารักมากครับ
โอเคเดี๋ยวรอเมียแอนโทนี่
น่ารักมากนิสัยดี
คุยโทรศัพท์สักครู่นะฮะแอนโทนี่ครับ
ครับ
รีวิวเมียหน่อยครับผม
อ๋อนี่เมียผมครับ
นะครับ
เมียผมเป็นคนน่ารักครับ
คนครับ นะฮะ
พูดจาไพเราะ
เอาไปไว้
แนะนำตัวนะครับเมีย
ใกล้ๆเมียเอ้ยใกล้ๆไม้ไม่ได้
แอนโท
เออ
ใกล้ๆเมียครับ
นี่ครับแนะนำตัวนะครับ
ใช่
น้องซาครับผม
เมียชื่ออะไรครับ
เมียชื่อน้องโซ่อ๋อไม่ใช่เมียชื่อใบบัวครับ
โอ้โหเป็นคนตลกด้วยนะเนี่ยคนตลกด้วยมีเสน่ห์
คนตลกคนตลก น่ารักน่ารักเคยบอกเลยน่ารัก
เป็นคนตลกน่ารักอะไรนะน่ารักใจดีตลก
น่ารักใจดีนิสัยดี
เออ
ไม่พูดคำหยาบเลย
อืม อ
พูดคำหยาบด้วย
ใช่ใช่
ืมค่ะ
เออ
เวลาทะเลาะกัน ไม่ด่าผมเลยนะ
อ่า
ด่าโคตรเง่าสักหลาดอย่างเดียวเลย
<laughs> ด่าพ่องด่าแม่งเงี้ยเหรอคะอ๋อ
อ่าอืม
นี่แหละ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ่า
รีวิวเมียรีวิวเมีย
ความรักของแอนโทนี
ไรหนูเป็นคนดีน่ารักเรียบร้อยพับเพียบตดอะค่ะ
เรียบร้อย
โอ้พระเพียบตด
เรียบร้อยขนาดไหน
โอ้โหพระเพียบตด
ใช่เวลาขี้ก็ไม่มีเสียง
เวลาพี่ขี้แล้วแก้ผ้าขี้อะคิดดู
เออ เออ
ใครบ้ามาแก้ผ้า
ทำไมอ่ะ
เอาแล้ว
มันถอดกางเกง
ต้องแก้ผ้าพี่จริงดิ
ถอดไม่ถอดกางเกงไม่ได้ไง
เอาแล้ว
อ๋อต้องถอดกางเกงแต่ไม่ต้องแก้ผ้าขี้
อันนี้ผ่านไป
อ๋อโอเคโอเค
รีวิวรีวิว
แล้ว เราเจอกันที่ไหนครับนั่งนั่งเลยกันนั่งก่อนกันนะ
สรุปแล้วไม่ได้ record ค่ะ
อ่า
เจอ
โอเค
เดี๋ยวก่อนไปแล้ว
กันที่ไหนเจอกันหลังเวที
เดี๋ยวผมจะใส่ เดี๋ยวผมจะใส่เสียงแบบโรแมนติกเป็นเพลงกุ๊กกิ๊กน่ารักสำหรับไอ้นี่นะฮะ
เจอกันหลังเวทีผมเข้าไปหลังเวทีคอนเสิร์ตผมก็จะว่าแดนเซอร์ตอนแรกเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ผมก็เลยลากเข้าป่า
จริงป่ะ อ๋อ
คนไม่ใช่หมาครับผม
อ๋อ
ลากเข้าป่า
เจอกันหลังเวทีโอ้ดีไม่เจอหลังวัด
ใช่ผู้เล่นผู้เล่น เจอใน Facebook เจอใน Facebook
อ่าใครจีบใครก่อนอ่ะ
ผมหน้าตาอย่างเงี้ยเขาจีบผมก่อนดิ
อ๋อ
มันก็ถามได้
ทำไมถึงจีบแอนโทนีก่อนครับ
อ๋อพอดีว่าพอมาเจอนัดเจอปุ๊บต่อยท้องลากเข้าห้องเลย
เออ อ๋อแล้วเขาเลยโอ้โห
ใช่
พูดง่ายผมโดนข่มขืน
อ่า
นี่
หล่อจัด
เออ
เต็มหล่อจัด
อดใจไม่ไหวเลยจริง
ช่วงนั้นผมไอ้นี่เยอะเขาเรียกว่าหน้าตาดี
อืม อ๋อ
หน้าตาดี
คิดไงที่แอนโทนีแบบ go inter แล้วตอนนี้
เออ
โกไปไหนอะ
อ่ะ
คุย
ทำไมเมียไม่รู้งงมากเลยเนี่ย
ไม่รู้อะไรที่ไอ้เจมาถ่าย
ไม่เขาจะรอเซอร์ไพรส์ไงจะรอเซอร์ไพรส์
อ๋อโอเคโอเค อ๋ออันนี้ต้องรู้ต้องรู้โอเคโอเค
รอเซอร์ไพรส์รอเซอร์ไพรส์
ก็ดีอยากให้ทำให้ดีและทำให้ไปให้ได้ด้วย
อืม อืม แล้วบอกยังว่า นายแอดมาเมื่อวาน
บอกแล้วบอกแล้ว
อ่า
รบกวนนะคะ
อ่าฮะ
ให้ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมด้วยถ้าจะคิดจะ go inter นะคะคุณคะ
เราไม่ต้องแล้ว
วันวันหนึ่งวันวันหนึ่งคุยกับ
กำลังจะบอกว่า
translate ค่ะทุกคน
กำ
รอ
ลังจะบอกว่าวิธีเรียนภาษาอังกฤษที่ให้หาเมียฝรั่ง <laughs> แต่ไม่ทันละ
ถ้าหาเมียฝรั่งผม yes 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 อย่างเดียว พอเราเจอหน้าปุ๊บ yes เดี๋ยวถามได้ก็
เออ
yes
อ๋อเนี่ยแหละอันนี้แหละถึงทำให้แบบว่าบรรดาผู้หญิงใจติด
เออ เออเออ
เพราะว่าอะไรก็โอเคไปหมดไง
เออ
มา yes เนี่ยไม่ใช่
ไม่มีปฏิเสธเลย
อืม เย็ดเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
ปีนั่งงงเลยเนี่ย
อ่า อ่ะฝากติดให้ติดตามที่ไหนได้มาติดตามคุณใบบัวได้ที่ไหนครับ
แบบบัว
ติดตามใบบัวได้ที่ TikTok ใบบัวมีใบบุญ
อ่า
ภาษาอังกฤษเลยค่ะ
TikTok นะ
BUIBUA
อ่า
นะคะแล้วก็
มี
Facebook ใบบัวมีใบบุญภาษาไทยเลยค่ะ
อืม อ่าฮะ อ่า ไปรีวิว
ติดตามกันติดตาม
อยากรีวิวอะไรกับเมียรีวิวเมียอะไรกันฮะ
โอ้ยเยอะแยะเยอะแยะ
อ่ะ
อันนี้คือเก่งนี่คือไม่กล้าพูดเนาะ
วินเทจไหม
นี่ผ่านผมทำ lyric มาแล้วเนี่ย
อืมตอนที่อยู่คนเดียวนี่ไม่ พูดมากกว่านี้นะเออตอนนี้
ใช่ใช่
นั่นน่ะสิ
นึกอะไรไม่ค่อยออกคือ
ไอ้ที่แอบเอาคลิปที่ยังไม่ได้ลงนี่เยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ตอนแรกสภาพดีกว่านี้นะเนี่ยผมผ่านการทำ lyric มาแล้ว
อ่า
อ๋อนี่คือแย่เลยเหรอ
เดี๋ยว
อันนี้คือว่าหนูแย่เหรอ
คุณเล่น ดูไอ้ปีรู้คิวด้วยประมาณเขาให้สัมภาษณ์อยู่ปีบอกว่าผมไม่ควรก็ได้
เออใช่เมื่อกี้ยังมาก่ายอยู่เลย
อ่
ตามนั้นแต่อยากดูรีวิวเมียป๋าบอยเนี่ย
อืม
บอยคูบอนเนี่ยเมื่อไหร่เขาจะมีเนี่ย
โอ้ นะ
เห็นบอกว่าจะหาเมียฝรั่งอยู่
อยากรู้ว่าตอนที่เขาให้ไว้หนวดเนี่ยอยากรู้เหมือนกันยังไม่เห็นออกมาเลยอยากเห็นอะ
เอ้า
ถ่ายแว็บเดียว
โกนแล้วโกนไปโกนเลยทำไมไม่ชอบหนวดเหรอ
อ๋อเมียสั่ง
มันไม่โอน
อ๋อ
ห้ามค่ะ ไม่โอเคมันสกปรก
เมียบอก อ๋อไม่ชอบไม่ชอบอ๋อเนี่ย
<laughs> มันดูสกปรกอะค่ะ
ทำไมว่าเป็นอย่างนั้นไม่เอาไว้
อ๋อ
<laughs> คือตัวเขาเนี่ยไว้หนวดอะได้แต่พอสำหรับเราแล้วว่าหน้าเกลี้ยงมันดูหน้าเด็กกว่า
อ๋อ อ๋อชอบกินเด็ก
ชอบกินเด็ก
ชอบกินเด็ก
ซึ่งแก่แล้ว
อ๋อ
<laughs> หยอกหยอก
อ๋อ
หยอกหยอก
พอบอกชอบกินเด็กตาปีอย่างเงี้ย เมื่อกี้
เดี๋ยวคือเอาใจเมียนะโกนเอาใจเมีย
ประมาณนี้ ใจเมียใจเมีย
อ๋อ
ไม่รู้เอาใจเมียหรือโดนเมียบังคับ
ไม่ใช่ใจเมียเมียด่า
ไม่เคยด่านะ
อืม
แม่บอกแล้วเมื่อกี้แม่สอนแล้ว
อืมเพราะว่า
อย่าเอาชนะเมีย
อ่า
แม่เบ้นบอกว่าอย่าเอาชนะเมียแล้วชีวิตจะมีความสุข
อืม
ถูกถ้าอยากมีความสุขมันก็คือมันไม่ควรอยู่แล้วค่ะเนาะเกิดมาเป็นผัวก็ผิดแล้วค่ะเนาะ
ตอนแรกนึกว่าแม่จะเข้าข้าง
อืม
แม่พูดว่าอย่าเอาชนะเมีย
อืม
ชีวิตจะไม่มีความสุข
อืม เขาบอกเมียเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะนี่คือชมหน้าของผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเอโทนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
เดี๋ยวให้เจ๊ไปไหนเนี่ย เจ๊มาสัมภาษณ์หน่อยดิ
ไม่มีตัวช่วยจ้ะล่าสุด
เออ
ไอบีไปแล้วพี่
เดี๋ยวผมจะเอาภาพนี้แล้วข้างกลางใส่เป็นหัวใจ ภาพนี้แล้วก็ใส่หัวใจตรงกลางอ่ะ
แล้วลูกระเบิดลง
เออ
อืม
ฉายมา
รักแหละเนาะ
เออ
เออ
เนาะ <laughs> ทำไมเออ
ดูรักแหละดูหน้าตาแบบรักแหละ
เออ
รักมากมาก
รักมากกัดฟันนี้แทบแตก
ขอบคุณทั้งคู่มากนะครับน่ารักมากนะฮะ
นี่ครับ
ไว้ มี จะมีเบบีไหมฮะ
อยากมีอยู่อยากมีอยู่
อยากมีอยู่
เออน่าจะมีกระสอบไฟหน้าบ้านก่อนนะเพราะว่า <laughs> แยกกันอยู่นะช่วงนี้ทำภารกิจหรือว่าหาเงินก่อน
อ๋อ อ๋อ ต้องหาเงินก่อนนะ
ทุกวันนี้
ก็คือ
ยุคนี้
เห็นเสาไฟหน้าบ้านลื่นเลย วิ่งขึ้นสูงสุดแล้ว เมือกเลย
แหมเพราะ
เหมือนปลาดุกอะเสาไฟหน้าบ้านเหมือนปลาดุกเลยไปดูดิ
ดีนะยังว่าเป็นปลาดุกถ้าเป็นปลาไหลนี่แย่เลย
อ่า
เมือกเลย
โอ้โหยาวซะด้วยโอเค
ถ่ายยาใส่ยาไม่จะตัด
<laughs>
ไปติดตามไปบัวได้ครับผมบ๊ายบาย
โอเค